สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะครับ รายการ I Love Math EP ที่ 42 นะครับ วันนี้จะมาสอนโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ก่อนอื่นมาทบทวนกันก่อนนะครับในการหาพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยมนะครับ ข้อนี้นะครับมันเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ แต่ว่าสี่เหลี่ยมชนิดนี้นะครับ เราสามารถหาพื้นที่โดยการแบ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม2รูปนะครับ แล้วก็ใช้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมนั่นเองก็คือ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ ตอนนี้คุณครูก็จะแบ่งนะครับเป็น สามเหลี่ยมด้านบนกับด้านล่างนะครับ ก็คือสามเหลี่ยม ORF ไม่ตรงสามเหลี่ยม ORF นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงข้างล่างนะครับ จะเป็นสามเหลี่ยม FDR นะครับ FDR ครูให้มันเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน สองส่วนนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมทั้งคู่เลยนะครับ มาหาด้านบนกันก่อนนะครับ ด้านบนนะครับ นักเรียนจะต้องหาความยาวฐานกับความสูงให้เจอซะก่อนนะครับ ความยาวฐานกับความสูงมันจะตั้งฉากกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนหาตัวที่มันเป็นมุมฉากให้เจอก็คือตรงนี้นะครับ มุมฉากอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ นักเรียนก็ จะเจอฐานกับความสูงนั่นเองก็คือ 5 กับ 12 นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ พื้นที่นะครับสามเหลี่ยมสีเขียวนะครับ ได้เท่ากับ1ส่วน2คูณฐานก็คือ 5 นะครับ แล้วก็ความสูงมันจะตั้งฉากกับฐานเนาะก็คือ 12 นะครับ เสร็จแล้วตัดทอนนะครับ 2 ตัด 12 ได้ 6 นะครับ มันจะเหลือ5คูณ6นะครับ5คูณ6เท่ากับ 30 นะครับ ตารางเมตรนะครับ พื้นที่นะครับมีหน่วยเป็นตารางนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ สามเหลี่ยมด้านล่างก็คือ FDR นะครับ พื้นที่สามเหลี่ยมสีน้ำเงินเนี่ย FDR เนี่ยเท่ากับ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเช่นเดียวกันนะครับ ฐานก็คือด้านบนนะครับ ตรงนี้ 13 นะครับ ส่วนความสูงของสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ มันจะตั้งฉากกับฐานก็คือ 3 เมตรนั่นเองนะครับ ฐานก็คือ 13 คูณสูงคือ 3 นะครับ ตัดทอนไม่ได้เลยนะ ตัดทอนไม่ได้เลย นักเรียนก็เอา 13 คูณ 3 ซะก่อน มันได้ 39 นะครับ39 หาร 2 นั่นเองนะครับ 39 หาร 2 ได้เท่าไหร่มาลองตั้งหารยาวดูนะครับ 2 อะไรได้ 3 2 1 2 ครับ ลบกันเหลือ 1 ดึง 9 นะครับ2คูณ 9 ได้ 18 นะครับ ลบกันเหลือ 1 ใส่จุดแล้วเติม 0 นะครับ2คูณ 5 เป็น 10 พอดี มันจะได้เท่ากับ 19.5 นะครับ ตารางเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะหาพื้นที่รวมทั้งหมดนะครับ ก็คือรูปสี่เหลี่ยม ORDF ตรงนี้นะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมสิพูดผิดสี่เหลี่ยม OR นะครับ DF ก็คือเราจะนำพื้นที่ของสามเหลี่ยมสีเขียวกับสีน้ำเงินมาบวกรวมกันนั่นเองนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 30 บวกกับ 19.5 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 49.5 นะครับตารางเมตรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นการทบทวนในการหาพื้นที่รูปหลายเหลี่ยมนักเรียนก็สามารถแบ่งให้มันกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมย่อยๆได้หรือบางข้อบางรูปอาจจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ได้เหมือนกันแบ่งเป็นสี่เหลี่ยมหรือสามเหลี่ยมก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับผม มาถึงโจทย์กันบ้างนะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วมาดูตัวอย่างข้อแรกกันเลยนะครับ ช่างนะครับต้องการปูพื้นห้องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีพื้นที่ 40 ตารางเมตรนะครับด้วยกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีเส้นทแยงมุม 20 เซนนะครับแล้วก็ช่างจะต้องใช้กระเบื้องอย่างน้อยกี่แผ่นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับดูข้อมูลที่โจทย์ให้มาก่อนเขาบอกว่าบ้านนะครับมีพื้นที่ 40 ตารางเมตรนะครับก็คือห้อง1ห้อง ครูให้สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแล้วก็ใส่พื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ 40 ตารางเมตรนะครับ ต่อมานะครับเขาบอกว่าจะปูกระเบื้องรูปจัตุรัสใช่ไหมครับ คุณครูก็ขึ้นรูป จัตุรัสขึ้นมา1อันนะครับเขาบอกว่าเส้นทแยงมุมมันยาว 20 เซนนะครับ หน่วยมันคนละหน่วยกันนะครับ ข้างบนเป็นตารางเมตรใช่ไหมครับแต่ข้างล่างมันเป็นเซนนะครับเราจะต้องเปลี่ยน 20 เซนติเมตรให้กลายเป็นเมตรเสียก่อนนะครับ 20 เซนก็คือ 0.2 เมตรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเส้นทแยงมุมของกระเบื้องแผ่นเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็คือ 0.2 นะครับ เมตรนะครับเส้นทแยงมุมมันมี2เส้นใช่ไหมครับมันจะเท่ากันพอดีนะครับอีกเส้นหนึ่งก็ 0.2 เหมือนกันนะครับ เราจะมาหาพื้นที่ของกระเบื้องกันก่อนนะครับพื้นที่ของกระเบื้องนะครับเป็นจัตุรัสปกติแล้วเราจะใช้สูตรด้านคูณด้านในการหาพื้นที่นะครับแต่ว่าข้อนี้เขาบอกเส้นทแยงมุมมาเราจึงต้องใช้สูตรนี้ครับ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ แทนค่าลงไปนะครับได้เท่ากับ1/2คูณ ไอแผ่นกระเบื้องรูปเล็กนี้นะครับเส้นทแยงมุมมี2เส้นยาวเส้นละ 0.2 นะครับเราก็ใส่ลงไปเลย2ตัว 0.2 คูณ 0.2 นะครับ ตัดทอนนะครับ2ตัด 0.2 ตัวแรกได้ 0.1 นะครับ 0.1 คูณ 0.2 นะครับทศนิยม1ตำแหน่งกับ1ตำแหน่งรวมเป็น2ตำแหน่งนะครับ2คูณ1แล้วได้2เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบก็คือ 0.02 นะครับ ตารางเมตรนะครับตารางเมตร 0.02 ตารางเมตรนี่คือแผ่นกระเบื้องแผ่นเล็กๆแผ่นเดียวนะครับ โจทย์ถามว่าเราจะนำกระเบื้องไปปูในห้องสีน้ำเงินทั้งหมดกี่แผ่นนะครับ เอาอันเล็กไปปูในอันใหญ่นะครับเราจะใช้วิธีการหารนั่นเองก็คือเราจะใช้พื้นที่นะครับ พื้นที่ของห้องนะครับห้องใหญ่นะครับ หารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องนะครับ พื้นที่ห้องใหญ่ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย40นะครับ แล้วก็หารด้วยพื้นที่ของกระเบื้องก็คือ 0.02 นั่นเองนะครับ 0.02 มันมีทศนิยมใช่ไหมครับเวลาเราหารมันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ 0.02 มันทศนิยม2ตำแหน่งเราจะกำจัดทศนิยมโดยการคูณ100เข้าไปทั้งเศษและส่วนนะครับ มันก็จะได้เท่ากับนะครับข้างบน40คูณ100ก็ได้เท่ากับ 4,000 นะครับ 4,000 ข้างล่างนะครับ 0.02 คูณ100นะครับก็ได้เท่ากับ2นั่นเองนะครับ2หาร 4,000 ก็ได้เท่ากับ 2,000 นั่นเองนะครับ คำตอบก็คือต้องใช้กระเบื้องอย่างน้อย 2,000 แผ่นนะครับ ต้องใช้ 2,000 แผ่นเลยนะครับ ข้อต่อมานะครับผมเขาบอกว่า สนั่นนะครับต้องการทำว่าวตัวหนึ่งนะครับที่มีไอตัวว่าวมีความกว้างนะครับ80 เซนนะครับแล้วก็ยาว100เซนติเมตรนะครับจะต้องใช้กระดาษทำว่าวอย่างน้อยพื้นที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับโจทย์ถามเนาะ เราก็มาดูอันแรกเลยเขาบอกว่าตัวว่าวกว้าง80เซนนะครับคุณครูจะขึ้นด้านกว้างขึ้นมาก่อนเลยนะครับกว้างใช้เส้นสีเขียวนะ กว้าง80เซนติเมตรใส่ลงไป80 cm นะครับ คุณครูจะใช้เส้น80เซนติเมตรเนี่ยเป็นเส้นทแยงมุมอันแรกนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับเขาบอกว่ายาว100ก็คือครูจะใช้เส้นทแยงมุมแนวตั้งนะครับให้มันยาว100นะ100เซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วคุณครูจะสร้างรูปว่าวขึ้นมาโดยการเชื่อมต่อจุดบนล่างซ้ายขวานะครับ ลากส่วนของเส้นตรง มันก็จะเกิดเป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับผม ข้อนี้เขาต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวนี้ใช่ไหมครับเราจะต้องใช้สูตรอะไรในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตนะครับคุณครูก็ได้ใส่เลขลงไปแล้วเส้นทแยงมุมมี2เส้นก็คือเขียวกับน้ำเงินใช่ไหมครับเขียว80น้ำเงิน100เราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับก็กลายเป็นเศษ1/2คูณ80แล้วก็คูณ100นะครับ ตัดทอน2ตัด80ได้40ครับ แล้วเรานำนะครับเลข40ไปคูณ100ก็จะได้กับ 4,000 นั่นเองนะครับ 4,000 ตารางเซนติเมตรข้อนี้เป็นเซนเนาะก็เลยเป็นตารางเซนติเมตร คำตอบครับเขาจะต้องใช้นะครับ กระดาษนะครับที่ทำว่าวตัวนี้ ใช้พื้นที่อย่างน้อย 4,000 นะครับตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับผม เราใช้สูตร1/2คูณเส้นทแยงมุม2เส้นนะครับ ข้อต่อมานะครับ กระดานอัดแผ่นหนึ่งนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ มีเส้นทแยงมุมยาว 20 และก็ 32 นะครับ ด้านหน้าของกระดานอัดแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ก็คือเขาอยากรู้พื้นที่ของกระดานอัดที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะครับ เรามาดูข้อมูลแรกก่อน เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมเส้นแรกยาว 20 เซน ครูก็สร้างขึ้นมาเลยนะครับ เส้นเขียวนี่ยาว 20 นะครับ แล้วก็เส้นสีน้ำเงินนี้ยาว 32 ครับ เกิดจุด 4 จุดตรงจุดปลายของส่วนของเส้นตรงที่เป็น เส้นทแยงมุมใช่ไหมครับ ลากเส้นเชื่อมต่อจุดได้เลยนะครับ ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสีแดงนี้ขึ้นมานะครับผม สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ถ้าบอกเส้นทแยงมุมมา เราจะใช้สูตรเดียวกันกับ 2 ข้อที่ผ่านมาเลยก็คือ1/2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะครับ ในเมื่อบอกเส้นทแยงมุมมาแล้วนะครับ2เส้นแล้วก็ใส่เลขลงไปได้เลยเป็น1/2คูณ20แล้วก็คูณ32นะครับ ตัดทอน2ตัด20ได้10ครับ มันจะเหลือ32คูณ10ก็ได้เท่ากับ320นะครับ ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับ คำตอบครับกระดานอัดนะครับจะมีพื้นที่นะครับ320ตารางเซนติเมตรนะครับผม มาดูข้อต่อมานะครับ นาแปลงหนึ่งนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับแนวคันนาที่ขนานกันยาว25แล้วก็40วานะครับและไอแนวที่ขนานกันอยู่ห่างกัน15วา นาแปลงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับข้อนี้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะเขาบอกมาว่าด้านที่ขนานกันยาว25กับ40คุณครูก็จะวาดเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่เป็นพื้นที่ของนาเนาะ ด้านบนกับด้านล่างขนานกันนะครับ ด้านบนกับด้านล่างขนานกันนะครับด้านบนยาว40ด้านล่างยาว25นะครับ แล้วเขาก็บอกมาอีกก็คือ2เส้นนี้สีแดงบนกับล่างมันอยู่ห่างกัน15นะครับ ความห่างของเส้น2เส้นนี้ก็คือความสูงนั่นเองมันจะตั้งฉากซึ่งกันและกัน ตั้งฉากกับเส้นสีแดงทั้ง2เส้นนะครับความสูงตรงนี้คือ15วานั่นเองนะครับ เข้าสูตรเลยนะครับในการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูใช้สูตรนี้ครับ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานแล้วก็คูณความสูงนะครับ นักเรียนก็มาดูก่อนว่าผลบวกด้านคู่ขนานเป็นเท่าไหร่นะครับ ผลบวกด้านคู่ขนานก็คือเราจะเอาด้านที่มันขนานกันมารวมกันนะครับด้านที่ขนานกันก็คือด้านบน40กับด้านล่าง25เอามารวมกัน40บวก25เป็น65นักเรียนก็เอา65มาแทนค่าลงไปในผลบวกด้านคู่ขนานได้เลยนะครับส่วนความสูงนะครับความสูงในข้อนี้ก็คือระยะห่างระหว่างเส้น2เส้นก็คือ15วานั่นเอง แล้วก็คูณ15เข้าไปนะครับ ข้อนี้นะครับ2ตัดไม่ลงตัวนะครับเราจะนำ65นะครับ มาคูณ15ก่อนคุณครูจะทดตรงกลางจอเลยนะ5 5 25ใส่5ทด2 5 6 30ทด2เป็น32เติม0 1 5เป็น5 1คูณ6เป็น6บวกกันได้5ได้7ได้9นะครับ มันจะเหลือนะครับ975นะครับแล้วอย่าลืมนะครับ1ส่วน2ก็คือการหารด้วย2นั่นเอง หาร2ไปอีกทีหนึ่งนะครับ นำเลขนะครับ975หาร2อีกทีหนึ่งนะครับ เอา975หาร2นะครับ2อะไรได้9ครับ2อะไรได้9นะครับ2 4 8นะครับลบกันเหลือ1ดึง7 2อะไรได้17นะครับ2 8 16เหลือเศษ1ดึง5ลงมานะครับ2อะไรได้15นะครับ2 7 14นะครับ คุณครูเขียนตรงนี้แล้วกัน2 7 14 15ลบ14เหลือ1นะครับใส่จุดแล้วเติม0นะครับ2อะไรได้10 2คูณ5เป็น10นะครับ พอดีเลยนะครับลบกันเหลือเศษ0จบนะครับคำตอบสุดท้ายของเราก็คือ400นะครับ 487.5 นะครับตารางวานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนานะครับนาข้าวอันนี้พื้นที่ก็คือ 487.5 ตารางวานะครับ ใช้สูตร1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานแล้วก็คูณสูงครับ คางหมูนะคางหมูนะใช้สูตรนี้หมดเลยนะครับ สรุปนะครับนานี้มีพื้นที่ 487.5 ตารางวาครับ ครับก็วันนี้นะครับขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ